มนเสตเมนูพาจินเนาะบริกิ้เตยด้นโดนเลยเนาะพาจินมยำเอ้ยำหมดเลยเห็นาหารแรงนี่วัวสามีกาบสามพี ไปดีเมื่อสุขุสุขคนเนาะบอกว่าเอฟซีถ้าพังลาหรือว่า,าพังไทยหรือว่า,า,าต่างประเทศเนาะมื่อวานี้ก็มาพบก,กัสสองเดนซามุงชนที่กาเนาะมื่อวานี้แฮชเซตเมนูคัดห้อยกับกีนะกเ,กาเนาะก่อนแฮชเซตก่อนแฮชเซตไม่พลาดกอยกับกีแฮกกระตองต้มห้อยก่อนเนาะต้มห้อยหลักะแกะเอาตัวหัวมันเนะาะข้าซาฮาตอนน็นมันกระากาเฉยถ้าก็สิต้นะุ่มหนำเนาะให้น้ำผลหลักะเกี่ยมเอาห้อยลงไปเนาะนี่เนาะอันนี้กะ เอยเอีเนาะทางบ้านเอฟีอื่นว่าหอยย่งกระมิ่นบอกเนาะแต่แค่บัตรแสดเดยวห้อยเอฟซีห้อยยังเป็นงุมเอ็แล้วเนาะอะนะบาเนาะอนอยู่ด้านแดงนะคะินเป็นงุ่มนะคะเปิดโรให้แม่แสดไปนัเนาะไปเอาแนเบัด้นแดงไอยซีะ กอนถ้เชื่มนี่ต้มตกนะไม่ให้โฟเมลแดงเด็กตึงเนาะคอยจะจะทั้งหนึ่งห้อยหันทั้งกาบทั้งได้หันจะทั้งหนึ่งบัดบัดแกออนนี่นื้อนี่เออห้อยฮะพอดีอยากอะนะพอดีกระทั้งหนึ่งเนาะว่าไปแกหันว่าได้ถวยหนึ่งสามกะบมันใหญ่เนาะ หมดเลยเมนูพากินเนาะหมดกินได้ด oh, ุโดนแล้วเนาะพากิมนำอะไรหมดเลยเห็นอาหารแรงเยอะค่ะโดนไปกินเชียในไคับเลยนไหมเนาะนาบนาบอที่ได้ทเพิ่นตืดไปห้าเนาะเพิ่นเอาาห้ฮะมีหอยก็ผีไงเนาะล่ะคะพอยหายแน่เนาะเพื่อดดแดบปะไอ้คมันไมกินหอยในก่อน มันอดจจะกินก no. okay. ินหอยสายเนาะโผล่ลงบ่อตาดกได่บเบ้นจังหนามอะไ่กอยกะเอามาบริแซเนาะค่อยใช้กับซอบด้วยนะกะมันกะยังบ่อยข่ไวได้เบิ้งทีสิบพี่เนาะพี่นนอกี่แท้ฮะกะมันกงกะมันุ้ง กอยสียมันมีลายแบบเนะาะก็จะมีแบบหน่อยแบบหน่อยมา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 ,มาแกะหอยเสื้อกันเนาะถ้ากสีฬาก็แล้วก็เสื้อไปต้มเนาะก็แต่คอมเมนต์วัวมันใหญ่สำกับอ่องมันหนีขึ้นสี่ขับเนาะแะก่อนใส่ลายยายน้องสาวพัดกินเนาะผนเคยพัด

คือตัวนแหลมที่ไม่ใส่มีก็ะหอยเฉลี่ยมีหอยเฉลี่ยน่นหน่อยหอยเฉลี่ยก็หอยโค้งนี่ก็คือกันเนาะพอดด่าปลกมันสิกว้างเนาะหพราเฉลี่ยจะปากกว้างการหอยโค้งแล้วปากนิดหน่อยยับยับหักเดี๋ยวนี้แสดงจ้าแหลมบอกอันเนาะว่าอันได้หอยหอยโค้งอันได้หอยเฉลี่ยมันคือกันห้อยนี่ก็เริ่ม นหน่อน,นี่ก็เริ่มอยากมืดแน่เนาะเริ่มเริ่มนับมือเริม่มดับอะไรห้อยกันขนตาคายลายเราจะไป้ชุดนาจังถ่ายบรรยากาศกล้เดินทางฮะยุ้ยเซห้อยห้อยอนะันน่ะห้อยห้อยอยู่เซ่ฮะ มันส so no ิม no ันสิแตกต่างก็ฮ้อยอยู่กันนะเนาะอยู่กับทงเนาะทงบ้านชาวบ้านอยู่บ้านชานน่ะสิมีแต่ฮอยนี่เนาะแต่อยู่บ้านน่ะบาวเนาะบ่แม่นบ้านบาวเนาะบ้านเมียน่ะบาวน่ะมันสิมีเซ่เนาะแต่บ้านานบ่มีเซ่เลยบ่ได้ไปหาเอาเพิ่นว่าบ่อึดอยนีผู้คนก็บ่มักเนาะหอยนี่เนาะเนี่ยมันสิแว่าถ้าพัด พัดกินมดหัวอะไรกับบอนะเนาะพัดกินมดหัวอะไรกับอนะต้องเปลี่ยนบอนะพัดกินมดหัวอะไรพัดกินมดหัวอะไรกับบอสอยฮะมันสีแส้เนาะถ้าส้อยแล้วขี้มันขี้มันสกออแล้วกับมันเป็นอย่างคือไข่เนาะพัดกินมดหัวเลยอะแส หมอปวดเลยหะแม้เซฟเก่าคือแหมะนี่เนาะตอนนี้ก็นำปวดแล้วนั่นนี่เนาะอันนี้ก็เป็นหอยที่หาลางแหลวเนาะนี่ตอนนี้ก็นำก็เริ่มปวดแล้ว ล่าเอิ่อน่าน้ำนยันได้อแต่บัวหาส่วนนี้แสดงมิต่เห็ดนะคิดน,นะทุกคนมแต่เห็ดคิดกินบอกไปสตกเห็ดจะคิดกินบหวหาวสเปรยทายคิดนว่าสิเปรย์นะทุกทีแก แนี่ยผ้าขีมันกับโบมี่เลยนะเราจะมห้ากิโลอะ่ะอ้าคว้ยมันกับโบมี่แล้วอนนี้มีเห็ดจีบกิเกลุใหม่แต่กระตั้มหูงส้วงยางยอะไรอ่ะละส่งกั๊กโต้ต้องกินแต่ถ้าอยากให้แสดงเห็ดขีบเนี่ยกับหมิ่นมาเนาะ ตอนนี้กินแต่ลูกใหม่เนาะเนี่ยทาล่างกับวิทย์ก็ลูกใหม่เนาะลูกใหม่อมค้างอมแอวอยู่จะสิบไปหาใช่เนี่หมองหน่อกก็ไม่ตลูกใหม่กินลูกใหม่ยั่งยืนป้านนี้เนาะใครกินอาหารดีชมอือมือกินลูกใหม่ยั่งิ่งกินลูกใหม่ก็ต้องหุ่ยั่งยืนยืนขึ้นยืนขึ้นแต่ไปกินถิ่นกินไข่เพราะ บอนเจ็ดสิบห้าโลขนาดน้อยยังอัน่ารับหกสิบเลยนี่กะต้มหอยหอยนี่ก็มีคุณประโยชน์เนะาะกะมันกะแต่แต่สว่างตะกีดตะแต่หลุนโบห่านเพราะว่าดีเห็ดอนานาันนั้นเนาะเห็ดมีดเห็ดอันนั้เนเนาี่ยชอบมะฮูตะลังกะก้าวไผ อยู่ใน้โฮมไพรเนาะบัดทางนี้ใช่เลยค่ะจากสิินหัวเนาะกับจังมันเกาะท่นนี้ก็สิเป็นกกเนะกกา,านะกกที่ตำสา,า,สา,า,สา,า,สาเนาะบ่แล่ส์แแล้วบ่แล่ส์แแล้วบัลเลซะ์แสแนเชียร์ิฟตัดกกเนาะอะไรแกรไยการสิตธาให้หาผู้ชมเบิ่งเนาะหาติดตามเบิงนะ่งเนาะบริตัดแต่โดดเลยเนาะมันก็นเลยสีฮนะักในส่วนในพอสแสดงตั้งเลยมันก็สืงาม อันนี้กะวัวเขามากินเนาะเขาก็เลยบ่มีใบฟี่อื่นมาเอิม่ผู้ว่าท่างบ้านเอฟซีเซิรนคือบ้านแสดงหรบอลเนาะบริตาไปด้นแล้วก็มัันก็หกเนาะบ่มีจะไม่ได้กรอินพื้นกับแบบหนึ่งเนาะพื้นมันก็ิะเป็นแบบสีเหลียมตามพื้กับตามมันนี้ตามยิงไงเนาะ แค่ขขาตัดพืชนะไปตัดทันชิมีปิ้งเนาะอันนี้ฮะโบมีบมปิ <c oughs> ้งมีแต่ยุ่งอันนี้กะต้มหอยหอยนี่ก็มีคุณประโยชน์เนาะกะมันกะนแ,ตแต่แต่สว่างตะกี้ตะแต่หลุนโบห้าทเนาะสีเห็ดอันนั้นเนาะเห,ดเหด็ดมีดเห็ดอันนั้นเนาะสอกมือกะมีดเออมีด มาพ้นก่อนได้ให้มันพ่นเป็นปหูลแล้วครับปาดกราฟมนะันเนาะช่วงตะกยีย่ำๆแล้วก็มาสอบ<อ>เดี๋ยวนี้ก็เห็ดได้คือกันแต่แต่แต่แตพ่นบนนี้ยุ่มเลยเนาะพ่อ,นนอสุร่าผสิบักไซนิ่นถ้าขึ้นโขกแบบมีเที่ยงมีหน้าอยู่โขกแล้วก็บ่มีเมียก็เอ้านี่เห็ดก็ได้เนาะโอยให็หนวบกักเนี่นี่ จะทางในจะขีดซ้ำได้อยู่ทางในซ้ำพอมือนี้นนก็นยอมนะเนาะสร้งจากที่เฮ่าต้มแล้วก็แล้ก็ช้มาแกะยามบูกว่าต้มต้มแล้วได้เนาะเรื่องคืไก่เต่าไทยเสบืองเนาะนี่ ว่าสามนีกามามีแม่น้องดีินทิ่ไปพนไอ้มันเป็นหูเนาะเป็นหูเวลาย่ำมาฮูเลยแม่น้องดีอินเสียวพี่ะุี่งเลยนาองระได้พี่กรงุ่งเล่ะจะชอบดี จูดันเห็ดดังก็ได้เดยกรเจาย่อมข้าเห็นใครจูดอยู่ล่างลงมันสะอาดอะไรแ่เกลือก็ได้ี่าอันังใส่ไปเากลือใส่ันไม่แด้พี่เย ินอบ่เกินหอยนองลมกินหอยกับกีแทกินหอยกับกีแท้เนาะบกินหอยนงลมเงินบ่เิงหอยนงลมอันนี้ก็กินหอยกับกีนอกชพอนะเอามาหาไเด้อนอชโทรมาว่าให้ให้เอื้อยไปเอาเนาะนไปหาส็เอาก็ลําบากทางเปือกช่วงฝนตก ตอนทานี่งไงดอกเก็บขึ้นมาประไว้ประไว้แท้เข้มเพียร็อกไปได้เลยป่าขึ้นมาแล้วเด้อวันนี้หาหาที่ทานหาแล for <ặ> ้วก็ส so like, ิฮอลโลดที่ใกล้นี่อันแม่กับลูกสาวไปเอาอยู่เซ่อันบอลน้องชายอันเอาหอยกระปี่มาให้เนาะหอยหางบดยึดได้หอยนี่หน่อยหอยหางลายมุเผาเอาจำคิดว่าขึ้นมาจังงมเอาบุอึด่ขึ้นมาจังง้มเอาบุอึดจะลงไปหาขึ้นมากก็ลูกสาวเพิ่องสอบ เสียอยู่แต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 ่ใกล้เด่มใกล้เติบเจ้างมปลาเมียนปลาเมียนปลาเมียนบานีเจ้าก็มาถอนเธละอันละอันบานีมันลายบานีแดดกัะแดดเมื่อยอยู่เซ่เซ็งโอมก็บมี่ไา้ปีนะไปงอมก็หลูกเบื่อเบื่อกินแต่เมน่งเนี่นได้หอยกินแต่แ่มามะขามแล้วก็ซอยเจ้าแบบนั้ แม่แม่ลงดิบมากๆค่แม่น้องดิบไม่กินไม่ใกล้ก็เลยอันเอาไห่หมูเนาะหมูกินเป็นวัดเสะอีกเนาะหนึ่งก็จะเป็นหอยเกลียวที่เฮาแกะออกแต่กาบแล้วเนาะด่างจากที่แกะแล้วเแาก็ี่มาซอยเนาะซอยหน่อยตัวเป็นใหญ่เอาบปสรอยในสิกินบ่ได้เหมมันใหญ่มันโหญเด็ดสร้อยอะไรนี่สิ่ะ ซอยเนาะเพราะว่าอยมันคมะกั้นไว้เนาะตอนใหญ่เมียมันใหญ่ตัวกไใช่ย่างนีกั้นด้กัแก่นส่ได้ไหตงนเอด้มนมน้นหนีจะไป เราไม่เอาเยไม่ข้วเดือเเกิไม่ขินเลยเขาเกิดอะไรครั้งที่ซ่องเนาะเขาการกินหอยก็กีไงได้ิีงไหลเฉยได้ง่วงเพราะว่าเขาเขเบื่อไหลอยู่ยามคนตกมังฝนเงเนี้ยเนกโกองเนาะเห็ดอรมันหอยจามมั้หรมันอ่ะ มันแหบผมันแหมอะไรนี่ถ้าเฉลิดเามันแหมผลไม่ยังงานเนาะตอนนี้อ็อ่น้มันลงไปถอนเนาะไล่ผลบอสอืมีสไลด์่ะอ่ะเลือเลยนะเลือเลยเนาะเดี๋ยวเห็นลายยงเลยด่วนเลยเดี๋ยวมันห้อยอะ ตอนนี้กำลังเอาหอยกาใส่เรื่งไปใส่ลองซาวยาเห็ดเนาะให้มีปรุงเห็ดสุกินโอ้เป็นนวนี่อะไรจนองเี้ยงว่เมยนตนี้ทจัดน้ใช่ใส่หอยมองดินก็เป็นนวดได้ไหมนี่รับง ใส right? ่ไรบอ๊ใส่เป้งนวดละกะใส่ซอสอะไระใส่ดใส่บวยใส่น้ใส่ขานีวใส่ะนะต้มอีวัวเจียวกินกันต้มและเจีวเนาะีกระเล็บุแลวอกรเสือกคือน้ำมันอจก็อใส่น้ำมันอันนมันออกอันนักมันีเห็ดเจีว ข้าหนามันเห็ดแกกินได้ไ่ดเลยไเป็นไรไหก็ไหวที่ยกบุตรเออวันจเอาบัวคาลงไปนะให้มันระงับมีข้าวไว้มีกินข้าวนะอนุ่งกินขวเา นำพร้อม่องปีดจะบริปูคนหัวสินไข่เกอินไข่เจ้าบุญนำอมามานำก็นำเข้มจาเห้มบ,บริปูไข่หอมปูนะคะใส่ไปเลยงามงามผิดร่องเกับพรอกระเทียมร่องเก้าเกลือร่องใสเนาะ มันเป็นน้ามันบ่เป็นหุ่นยั่ได้นะน้ำจากกระบอกไอ้ฮีปไปเลยใส่ขี้มาบ่ใส่ขี้มะนาาอยู่บอกอามมเออแกนมาตืมบไปเอามนาวไปชื้ลืมมะนาใส่ขี้หน่ลืมมึงนะไปเจซีฟ เดี <c ười> ๋ยวก็ใส่โขกต่บมันจะบดสูตรโบราณโบราณสูตรโบราณโบราะไทยค่ะก็ยังมีสูตรลาวอื่นด้วยฮานเดี๋ยวต้มห้อยก่ะเดี๋ยวเคียงเนี่ยจึงแสบกันท้าเห็ดต้มห้อยเด้เดี๋ยวอันต้มหมูคื้อเดี๋ยวเคียงแสบ นี hmm. okay. oh, okay. mm ่แหละพี่จะเคืองนเลยขอบป่การขอบปการนเห็นเมงนา่ามันนี่ก็สแดมังนไหนเห็นนี่นี่นี่ป่ไอ้ทองผิดนี่ป่าเห็นบ่แก่ยงละเนกยังเป็นแทิมลายสีไม่เหมืนหมืองนาเนี่ำลยได้หน่วยล็ัได้เลย หน่อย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 ละพันหน้าซมหน่าย่องอันนี้หน่อยละพันหน่อยละพันตัวนี้กลุ่มค่ะน่าเวียดิบ่มีในน่ะมือพ้มให้ล้มแต่แรกจะเห็นแล้วเนาะเฮาสิมากินเนาะมื่อวานี้กินข้าวก็พอบกว่าเนาะมาเด้อพี่น้องสุขสุขคนมากินข้าวแรงน้ำซาวแดน เมง่อน่ข้าวเว้าเนยาขอะนไปยไุงเนาวงนรถคบอวนขาวุ้งขาตอนนี้ก็ร่งปั้นเขานะเขาน้อยตัวเขาน้อยเขาเหนียวอืมไปยาล้วต้องงมด ห้อยก็กี่งานี้สีงไนตัวมันไงจิ้มห้อยเก้กี่หน่อยเป็นได้ไหมทานรถไฟมันตอนนี้ได้แทบแทบบมมีจิ้มข่าวยังเป็นเขาเขาใหญ่ไทยนะแต้งหนตันี้าเเอาเอตอนนี้น้องนี่มันยังชะนนเราะอวนี่ยไหมเออตักเสร็จย่งแเกแทบ สำหรับลิปกินพัดห้อยกับกี่ก็จิได้จบเรื่องเท่านี้เนาะถ้าทุกคนมาก็อย่าลืมก็ไลาก่ก็แทรกก็ติดต้ามเป็นกำลังใจแสดงมุกงส่วนเนี่เนาะสำหรับคลิปนี้จ็มียังไรพอกันคลิปนะบ๊ายบาย